สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EddieShare Channel นะครับ วันนี้นะครับรองเท้า Yeezy มาให้เพื่อนๆได้ดูกัน วันนี้เอามาให้ดู สอง คู่เนาะสามารถที่จะ on feet ให้ดูได้แค่คู่เดียวนะ ก็คือ Foam Runner นะครับตัวหนึ่ง และอีกตัวหนึ่งก็คือ Yeezy สี่ห้าศูนย์ นั่นเอง หรือว่าขนมจีบที่เรารู้จักกันนะครับ ตัว สี่ห้าศูนย์ เนี่ยผมยืมพี่เข้ามานะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าสีเป็นยังไงเนาะก็ สอง ตัวนี้ ซึ่ง ได้จากในวัน Yeezy Day นั่นเอง นะครับ ก็ Yeezy Day ของอเมริกากับแคนาดาออกในวันที่ สอง แล้วก็ในส่วนของเอเชียนะครับ ก็จะออกวันที่ สาม เนาะ ใครๆหลายคนก็อาจจะ ได้ไปกดกันนะครับ ได้ไปลุ้นกัน ส่วนในของอเมริกาเนี่ยในวันนั้นเนี่ยก็ออกอย่างต่อเนื่องนะครับ ตั้งแต่ ตัว สี่ห้าศูนย์ เนี่ยตั้งแต่เช้าเลย เช้าตั้งแต่ประมาณสักตีห้านะครับ ยันจนจบ สุดท้ายเนี่ย เป็น Foam Runner นะครับ สีดำ ในเวลาประมาณสามทุ่มครึ่งเอ้ยสามทุ่มสิบห้านะครับสามทุ่มสิบห้าคือประกาศผลเนาะ ที่อเมริกาก็จะมีทั้ง สุ่ม แล้วก็มีทั้ง แข่งกันซื้อนะครับ ส่วนที่แข่งกันซื้อเนี่ยจะเป็นในส่วนของเว็บไซต์ Yeezy Supply นะ แต่ส่วนของสุ่มเนี่ยก็อยู่ในแอปของ Adidas Confirm นั่นเอง ครับ ก็ส่วนใหญ่คนก็จะได้จาก Confirm กันซะมากกว่า เพราะว่า Yeezy Supply นี่ต้องบอกว่ายากมาก คือผมไม่ได้สักคู่เลยนะ พูดจริงๆ ผมได้มาอยู่ สอง คู่นะครับ ก็คือเป็น Foam Runner กับเป็น Yeezy Slide คือ Yeezy Slide เนี่ยไม่ได้เปิดในบน Adidas Confirm นะครับ หมายถึงว่าไม่ได้เปิดให้ลงทะเบียนเข้าสุ่มนะ แต่ว่าให้เป็น Exclusive Access นะครับ ซึ่งผมก็ได้มา อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเอาอะไรมาตัดสินนะ ว่าให้ คน ว่าให้ Access เนี้ย เออ แต่ละกับใครบ้างนี่ผมไม่รู้จริง อาจจะให้เลเวลหรือเปล่าเนาะ เพราะว่าในส่วน Adidas เนี่ย ของผมนี่คือเลเวลสี่ เลเวลสี่ ก็คือเลเวลสุดของ Adidas นะครับ ผมก็ไม่ได้ซื้อนานแล้วแหละ แต่ว่าช่วงก่อนหน้านั้นคือซื้อบ่อยมาก ก็เลยเลเวลไปถึงเลเวลสี่นะครับ อ่ะ ก็เกินเกินประมาณนี้แล้วกัน เรามาดูรองเท้ากันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะ เริ่มจาก Yeezy สี่ห้าศูนย์ สี่ห้าศูนย์ ตัวนี้ผมยืมพี่เข้ามานะครับ ก็จะเป็นไซส์เล็กนะ ตัวนี้เป็นไซส์หกนะครับ ไซส์หก ยู เอส ก็ไม่สามารถที่จะ on feet ให้ดูได้นะครับ ก็ดูสีไปแล้วกันนะ ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นรองเท้า Yeezy คู่หนึ่งที่แบบดีมาก ใส่สบายนะครับ ก็จะเขียนว่า Yeezy สี่ห้าศูนย์ นะครับ เป็นไซส์ ยู เอส หก ตัวนี้ก็จะเป็นไซส์แบบไซส์ men นะ นี่ ส่วนสีนะครับก็ลองอ่านด้านข้างดูแล้วกันนะผมมองไม่เห็นจริงมันกลับด้านนะ นี่สีอย่างนี้นะครับ ตัวเนี้ย เป็นรองเท้าที่แบบดีแต่ว่าสีเนี้ยขายไม่ค่อยได้เออไม่เข้าใจเหมือนกันตั้งแต่สีที่แล้วแล้วที่ผมลงให้ดูนะสีตัวนั้นมันเป็นสีแบบสีกำมะถัน เนาะก็ขายไม่ค่อยดีแต่เป็นรองเท้าที่ใส่แล้วดีนะ คือพื้นผ้าอะไรเงี้ยคือวัสดุมาดีมาก อ่ะ ส่วนอีกข้างนึงครับเขียนว่า Yeezy สี่ห้าศูนย์ นะ Made by Adidas ถ้าใครตามข่าวใน Yeezy Day นะครับก็จะมีดราม่ากันเล็กน้อยนะ อันนี้เราก็ไม่พูดถึงกันนะครับ เปิดนะครับเปิดมาจะเป็นกล่องสไลด์แบบนี้ ซึ่ง ตัว Yeezy สี่ห้าศูนย์ เนี่ยต้องบอกว่า Made เยอรมนีนะครับ Made in เยอรมนีนะถ้าใครอยากได้งานที่แบบ เออมีคุณภาพอะไรเงี้ยหรือว่า ขึ้นชื่อเนาะ ซึ่งแตกต่างกับ Made China Made เวียดนามอะไรเงี้ยเราก็อยากได้ Made ทางยุโรปบ้างหรือว่าทางอเมริกาบ้างนะครับซึ่งตัวเนี้ยก็แน่นอนก็คือเป็น Made เยอรมนี เหมือนกับรุ่น ที่แล้วนะครับเหมือนว่าตัวนี้เป็นตัวที่ทาง Yeezy เขาได้ทำการผลิต เป็นโมเดลแรกนะครับที่เยอรมนีถ้าผมจำข้อมูลไม่ผิดนะ ส่วนกระดาษนะก็เป็นอย่างนี้นะครับ นี่ ก็จะมีสติ๊กเกอร์นะเขียนนี้เลย Made in เยอรมนีนะครับ อ่า ก็เป็นอะไรที่แบบดีต่อใจ <laughs> เพราะว่าผลิตในเยอรมันนะครับ อ่าเรามาดูรองเท้าคู่นี้กันครับ ครับก็มาดู กันทีละข้างนะอันนี้คือข้างขวานะครับทรงเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เนาะ โทนสีนะครับก็คือโทนสีดำนั่นเองอันนี้เราตีไปเลยนะว่าเป็นสีดำพูดง่ายๆนะครับว่าชื่อมันแบบค่อนข้างจะเรียกยากหน่อย เราก็ตีไปเลยนะครับว่ามันเป็นสีดำ เนาะ เรามาดูนะครับว่าวัสดุเขาเป็นยังไงนี่ผิวเขานะเดี๋ยวผมปรับแสงนิดนึงเพราะว่าโทนสีดำมันจะแบบ มืดนิดนึงเนาะ นี่เลยนะครับ นี่นะครับคือ ตัวโฟมเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้ขอเล่าซ้ำแล้วกันว่าเออ คือพี่คนหนึ่งนะที่แบบรู้จักกันเนี่ย แล้วเขาก็ซื้อตัวแรกไป ตัวที่เป็นเนี่ยสี่ห้าศูนย์แล้วเป็นสีกำมะถันนะครับผมก็ซื้อนะสีกำมะถัน คือพี่เขาจะมีปัญหาเรื่องการสวมใส่รองเท้ารู้สึกว่าใส่แล้วจะปวดอุ้งเท้าอะไรเงี้ย แล้วพอมาเจอรองเท้ารุ่นนี้ อืม ก็เลยลองดูนะครับ พอลองดูแล้ว เออ เหมือนกับว่ารองเท้ารุ่นนี้มัน ช่วยเรื่องเท้านะ เวลาสวมใส่เนี่ย ใส่แล้วมันรู้สึกไม่เจ็บเท้านะครับ สวมใส่สบาย แล้วใส่ง่าย โดยที่เราไม่ต้องมาผูกเชือกผูกรองเท้า อ่ะ ส่วนอันนี้คือผ้านะครับ ก็ ตัวเนี้ย คู่นี้ก็เลยเป็นคู่ที่สองนะครับ ที่พี่เขาตัดสินใจซื้อนะ ผมว่าสีเนี้ยมันดีอยู่อย่างหนึ่งคือสีดำเนี่ย มันใส่อะไรก็ง่าย จริงไหม ไม่ดำก็ขาวครีมอะไรเงี้ยมัน มันจะใส่ง่ายนะครับ นี่นะ ลักษณะ ตรงนี้ อืม มันก็จะเหมือนถุงเท้านะครับ เหมือนถุงเท้า เนาะทรงอะไรเงี้ยมันจะเหมือนถุงเท้านะครับ เราก็สวมเข้าไปได้เลย เป็นรองเท้าที่แบบใส่ง่ายนะครับ ใส่ง่ายใส่สบาย อันนี้ฝั่งด้านในนะครับ ก็เหมือนกับฝั่งด้านนอกนะ ใครที่ ตัดสินใจแบบยังไงอะตัดสินใจว่าจะซื้อ Yeezy สักคู่นะ คู่นี้ก็โอเคนะครับ โมเดลเนี้ย ผมว่าเป็นโมเดลที่ดีตัวหนึ่งเลย นะครับ บางคนอาจจะมองดูรูปทรงมันดูแปลกๆนะ แต่ที่จริงแล้วมันก็ไม่แปลกนะครับ เวลาเราใส่มันมันสวยนะ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้ ผ้าตัวนี้ก็แบบ คือแบบดีอะ ดูดิ ถ้าใครได้จับนะจะรู้สึกว่าเออรองเท้ารุ่นนี้มันมันดีจริง นะครับ ส่วนพื้นนะ มันก็จะเป็นคลื่นคลื่นอย่างนี้ เนาะ อืม ตรงนี้ก็จะเขียนว่า Adidas นะครับ แต่แปลกนะ รุ่นนี้เหลือเยอะมาก ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเลยว่าเขาเริ่มเบื่อ สี่ห้าศูนย์ แล้วหรือเปล่า อันนี้พูดถึงในส่วนของอเมริกานะ อ่า นะครับ ในรองเท้ารุ่นนี้เป็นอย่างนี้นะ ส่วนข้างซ้ายนะครับ ก็เหมือนกันกับข้างขวา เนาะ ก็ไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ อ่ะมาดูป้ายนิดนึง ป้ายตรงนี้ที่ติดรองเท้ามานะครับ จะเป็นอย่างนี้ Yeezy สี่ห้าศูนย์ นะครับ ก็จะเป็นป้ายบอก เอ่อไซส์อะไรอย่างนี้เนาะ ส่วน อีกป้ายหนึ่งนะครับ เป็นป้ายตัวนี้มา ดู ป้ายนะ มันมีอยู่สามป้ายนะครับ ตอนนี้นะ นี่ เนาะก็ มีอยู่สามป้ายนะครับ อืม โอเค ตัวนี้ก็ไม่สามารถ on feet ให้ดูได้นะ อย่างที่บอกนะ เรามาดูตัวต่อไปกันนะครับ ตัวนี้คือ Foam Runner นั่นเองนะครับ ก็ลักษณะกล่องนะ เรามาดูกล่องกันก่อน กล่องมันก็จะแบบ เฮ้ย ตอนแรกผมเห็นกล่องนะ นี่มันรองเท้าอะไรมาวะ ยังงงๆอยู่ว่าเราซื้อรองเท้าอะไรไปนะครับ นี่ ข้างนอกนะ ก็อันนี้ผมก็จับฉลากได้นะ อย่างที่บอกนะครับ ตรงนี้ก็จะมีนี่บาร์โค้ดอยู่นะครับ ก็เขียนว่าไซส์แปด รองเท้าตัวนี้ Foam Runner น่าสนใจยังไงนะครับ ต้องบอกว่า Foam Runner ผลิตในอเมริกานะครับ คือ made in ยู เอส เอ นั่นเอง ราคาตอนนี้ก็ถือว่า อืม รันไป ยังไงอะคือ เท่าตัว เนาะ อันนี้อ้างอิงใน StockX นะครับ ส่วนด้านในจะเขียนว่าโฟมนะเวลาเราเปิดฝาขึ้นมานะครับ แล้วก็ จะมีกระดาษอย่างนี้ ปิดอยู่ ก็เป็นกระดาษชั้นเดียวนะครับ กระดาษชั้นเดียวอย่างนี้นะ เปิดมานะครับ นี่คือสีที่ผมได้นั่นเองนะครับ มันก็จะแบบออก ขาวๆแบบซีเมนต์ซีเมนต์นะ ตัวนี้ ส่วน มาดูข้างในกันนิดนึงนะ ส่วนด้านในเนี่ย เวลาเราเอากระดาษตัวนี้ออก ก็จะเขียนว่า เห็นไหม ตัวย่อนะครับ อาร์ เอ็น เอ็น อ่า แล้วตรงนี้นะครับ เห็นชัดเจนเลย Yeezy Foam Runner นะครับ Made by Adidas ไซส์แปด อ่า ตัวนี้ผมเลือกไซส์แปดนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกทีนะว่า รันไซส์แปดแล้วมัน ใส่ได้ไหม ส่วนป้ายนะครับ ที่เขามีอยู่ด้านในนะ ด้านในกล่องเลย ก็จะเป็นป้ายอย่างนี้มา Foam Runner นะครับ ก็ ทำไมถึงบอกว่าเป็น Made ยู เอส เอ นะครับ เขาจะมีสติ๊กเกอร์ตรงนี้ติดมา กับกระดาษนี่นะ ผมกลับด้านเนาะ ใช่ไหมอ๋อถูกด้านละ นี่เลย นะครับ Made in ยู เอส เอ จะเห็นไหมด้านบนสุด ก็จะบอกไซส์นะครับ ตัวนี้นะก็คือยืนยันได้แน่นอนว่ารองเท้ารุ่นนี้นะครับผลิตใน อเมริกานั่นเอง ใครที่อยากได้นะก็ลองไปหาดูนะครับ resale ราคาตัวนี้ก็อาจจะต้องเจ็บกันยอมเจ็บกันนิดนึงนะ แต่เป็นรองเท้าที่ ทรงใช้ได้ สวมใส่สบาย นะครับ อขอลดแสงนิดนึงนะนี่ครับคือสีในโทนแบบนี้นะ ผมก็มองเป็นโทนขาว ละกัน ก็จะเห็นว่า รูปทรงนะครับก็จะเป็นอย่างที่เห็นเนาะแล้วก็วัสดุก็คือเป็น เหมือนโฟม นั่นเอง ซึ่งถ้าจับเนี่ยมันก็คล้ายๆกับ Yeezy Slide นะครับแต่ผิวมันมีผิว อ่ะเรามาดูกันใกล้ๆนะครับ นี่ ผิวของเขานะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ถามว่า คนที่จะใส่รองเท้ารุ่นนี้เออสไตล์รองเท้ารุ่นนี้ ผมว่าก็อาจจะแบบ อืม คนรัก Yeezy อะสไตล์เนี้ย ก็อาจจะบ้าๆหน่อยนะ แต่ถามว่าสวยไหมก็สวยนะครับมันสวยแบบแปลกตามันเหมือน เหมือนอะไรเหมือนปลาวาฬว่ะ นี่ เวลามองด้านบนนะหัวหัวด้านบนก็เป็นอย่างนี้ อย่างนี้เลยคุณจะใส่ก็ ยัดเท้าเข้าไปอย่างเดียวนะครับ อันนี้ฝั่งด้านในนะครับลวดลายฝั่งด้านใน ผมมองแล้วมันก็เหมือนกันหรือเปล่าเออเหมือนกันนะครับ นะครับ จะเป็นสไตล์แบบเนี้ย ผิวลักษณะแบบนี้นะครับ น้ำหนักเบามากครับรองเท้าคู่นี้นะเบามาก แน่นอนเนาะมันเป็น Foam Runner นะครับ อ่ะดูด้านบนกันนิดหนึ่งนะ รูปทรงของด้านบน นะครับรูปทรงจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหม อืม ส่วน พื้นนะครับ พื้น นี่เลย ถ้าดูจากรอยที่แบบเออเชื่อมต่อระหว่างพื้นกับตัวรองเท้าตัว upper นี่นะ เหมือนกับว่าเขา ใช้พิมพ์สองชิ้นเนี่ย แล้วมาประกบกัน หรือว่าพิมพ์ อย่างละชิ้นแล้วก็มาประกบกันนะ นี่นะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะลื่นหรือเปล่าเนาะ เพราะว่ามันเป็นวัสดุมัน เป็นเป็นโฟมทั้งชิ้นน่ะ อ่ะดูด้านในกันหน่อยนะครับ พื้นด้านในนะจะเป็นลวดลายแบบนี้ เห็นไหม เป็นลวดลายอย่างนี้หมดเลยนะครับ แบบลายๆเงี้ย อืม ก็แน่นอนนะครับสองข้างเหมือนกันนะอันนี้คือข้างซ้ายเหมือนกันนะครับ มันก็จะดูแบบ อืมใหญ่ๆนิดนึงนะดูเทิดทะนิดนึง อ๋อด้านหลังเนี่ยมันจะเชิดนะครับนี่เป็นอย่างนี้ผมก็ลืมให้ดูนะด้านหลัง ส่วนใส่แล้วมันลื่นไม่ลื่นนี่ อืมมันบอกยากนะครับ มันต้องลองกันแบบยังไงอะคือลองใส่ จริงๆจังๆเนาะแต่ตัวนี้ผม on feet ให้ดูได้อย่างเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวจะบอกความรู้สึกหลังการ on feet แล้วกันว่าเป็นยังไงนะครับโอเคเราไปดู on feet คู่นี้กันครับ เมื่อกี้ผมเหลือบไปเห็นตรงนี้นิดนึงนะ ดูตรงนี้กันสักหน่อย นี่ ด้านข้างนี่นะครับ เขาจะมีแบบ พิมพ์อย่างนี้เลยนะ ปั๊มลงไปอย่างนี้เลยนะ เห็นไหม Foam Runner นะครับ ไซส์แปด ยู เอส นะ แล้วก็เขียนว่า นี่ครับ made in ยู เอส เอ อ่า คือแน่นอนนะครับ ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แหละว่าผลิตในอเมริกาแน่นอนนะครับ ตัวนี้ ครับ ก็ต้องบอกว่ารองเท้าทั้งสองรุ่นนี้ เป็นรองเท้าที่ดี ในสำหรับ Yeezy เลยนะ Foam Runner นะครับ คนที่ชอบใส่อะไรแบบดูล้ำๆหน่อยนะ ผมว่าโอเค แต่มันจะดูใหญ่แบบเทอะทะนิดนึง เวลาเราใส่ จริงๆอ่ะ คือมันจะแบบ อืม มันใหญ่ มันใหญ่นะครับ มันใหญ่กว่าคล็อก ถ้าใครชอบใส่คล็อกนะ ก็จะรู้ว่ามัน เออ มันรู้สึกว่ามันใหญ่ แล้วมันเทอะทะมากนะครับ ยิ่งเวลาเราใส่ถุงเท้าเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันแบบลื่นอยู่ด้านในนะ ตัวในเนี่ย มันแอบลื่นๆนะครับ ส่วนคู่นี้นะครับ ต้องบอกเลยว่า มันดีจริงๆ ในรองเท้ารุ่นนี้คือ Made in เยอรมันกับ Made in ยู เอส เอ อ่า สองรุ่นนี้นะครับ ใครเบื่อแบบสามห้าศูนย์มีเยอะแล้วอะไรอย่างนี้ก็ลองครับมาสี่ห้าศูนย์กับ Foam Runner ดู ส่วนอีกตัวหนึ่งคือ Yeezy Slide นะครับ เดี๋ยวได้มาเดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูอีกทีนะครับ ตอนนี้ยังส่งมาไม่ถึง ส่วนคลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมกัน สวัสดีครับ